เอาล่ะครับมาต่อกันเลยแล้วกันนะคะอยากเห็นหน้าตาของหนามหัวใจคนที่สองแล้วนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
I eliminated the girl.
ว้าวทุกคน มันจะเป็นยังไงวะคือปออ่ะไม่รู้ว่าตอนนี้นะคะเขาเนี่ยสร้างหนามหัวใจเนี่ยมาครบกี่คนแล้วนะคะ อรุณสวัสดิ์จ้าซูมิยะมาดูซิว่าวันนี้เนี่ยเธอจะไปเจอกับอะไรบ้างนะคะหูยจะบอกว่าคือหนามหัวใจแต่ละคนเนี่ยปอคิดว่านะจะมีความยากที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะคะหนึ่งเลยคือซูมิยะจะมีเหล่าแฟนคลับนะคะที่คอยเดินตามเราเนาะส่วนหนามหัวใจก็จะมีคนเนี่ยคอยตามติดด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูว่าหนามหัวใจคนที่สองเนี่ยจะมีผู้ติดตามหรือเปล่านะคะขอให้ไม่มีด้วยเหอะนะคะ ตื่นเต้นแต่ทุกคนก็บอกแล้วว่าปอจะมาเล่นเนื้อเรื่องมอดนี้ให้จบนะคะคือมันดีจริงๆค่ะทุกคนวู้ อะไรอะหนามหัวใจคนที่สองเป็นผู้ชายอย่างนั้นหรอมาฮะเราก็ไม่กลัวค่ะต่อให้จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะเราก็ไม่เคยแผ่วอยู่แล้วนะคะหวัดดีเฮ้ยทำไมหน้าตาคุ้นๆวะเนี่ยเฮ้ยหน้าตาเหมือนคนที่อยู่ในชมรมทำคุกกี้ในภาคของยันจังเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ย ไอ้นี่ไอ้นี่อีกแล้วค่ะนางนี่มันคอยเดินตามติดหนามหัวใจของเราอีกแล้วนะคะอะไรกันเนี่ยนี่เมื่อไหร่แกจะเลิกตามเนี่ยคะเฮ้ยหรือว่าฉันจะต้องกำจัดแกซะก่อนวะนี่มันแก๊งบูลลี่ปะเนี่ยเน่เน่เน่พวกเธอกำลังนินทาชาวบ้านอยู่เหรอคะเนี่ยเดี๋ยวนะมีไลบาลุด้วยเหรอเนี่ยโอ้ยไอ้พวกนี้มันร้ายนี่หว่าแต่ตอนเนี้ยอยากรู้ว่าหนาวหัวใจกับรุ่นพี่เนี่ยเขาจะไปทำอะไรด้วยกันนะคะทุกคนว้ายขอโทษค่ะรุ่นพี่คือฉันแค่อยากจะอยู่ข้างๆรุ่นพี่นะคะเพราะว่ารุ่นพี่เนี่ยกลิ่นตัวหอมๆนะคะฉันขาดรุ่นพี่ไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเร่งเวลาแล้วกันเนาะเราต้องรู้ให้ได้ว่าวันนี้นะคะเขากับรุ่นพี่เนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะตอนนี้คือรุ่นพี่นะคะขึ้นมาข้างบนใช่ปะนี่ไงอยู่ข้างบนค่ะเดี๋ยวนะดูสิเฮ้ย อะไรอะกล่องอาหารของรุ่นพี่เนี่ยนะอย่าบอกนะคะว่าเราเนี่ยวางยาในอาหารของรุ่นพี่ได้นะคะทุกคนตอนนี้หนาวหัวใจอยู่ไหนจ๊ะ อ่าอยู่ข้างล่างนะคะทุกคนไหนอะ นี่ไง อยู่ตรงนี้นะคะเอิม โอ้ อุ๊ยเอาไงดีอะ เอ้ยมานี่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 มาหาฉันแล้วมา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 หวังว่าจะไม่มีใครเดินมานะคะทุกคน อย่าให้มีใครไปเห็นเลยขอร้อง เฮ้ยแกถ่ายรูปฉันเหรอ แกถ่ายรูปฉันทำไม พัง ตอนนี้นะคะปอคิดว่าปอเนี่ยพอจะมีจังหวะแล้วนะคะทุกคนในเมื่อเราเนี่ยไล่แฟนคลับไปได้ใช่ปะงั้นก็แสดงว่าช่วงที่เขาเนี่ยกำลังเดินนะคะเราก็อาศัยช่วงนั้นได้นี่หว่าทุกคนโหยงั้นเดี๋ยวปอจะทำการไล่ไปทีละคนเลยแล้วกันนะคะทุกคนก็ไล่ไปเลยค่ะ ปึ๊บ แล้วก็ไล่ไปเลยแบบนี้ ไล่ไป ออกไปจากชีวิตของฉันเดี๋ยวนี้ฉันไม่ต้องการพวกเธอขนาดนั้นเข้าใจปะไปซะ เอาล่ะเฮ้ยหนาวหัวใจมาแล้วหวัดดีหวัดดีรอบเนี้ยแกเสร็จฉันแน่ๆละเพื่อนเร็วๆดิเออเดินมาทางนี้เลยเพื่อนฉันรอแกอยู่นะจ๊ะเฮ้ยมันก็ยังมีคนอื่นเดินตามมาอีกอะนี่ช่วยไสหัวไปหน่อยได้ปะนางนี่ด้วยรำคาญนะคะออกไปจากตรงนี้เดี๋ยวนี้นะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วว่ะ ไปแล้วเหรองั้นก็อืม โอ้ my god
You won't get away with this! No!
โอ้ my god รอบนี้นะคะปอเนี่ยก็เอากรรไกรนะคะมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้นางกำลังเดินขึ้นมาข้างบนใช่ปะหรือเปล่าอะเฮ้ยคือแกช่วยไสหัวไปได้ปะคือฉันรำคาญแกสองคนนี้มากเลยอยากแกฉันฉันฉันรำคาญพวกแกมากเลยเฮ้ยหรือว่าเราให้เขาเนี่ยตามเพื่อนเรามาได้วะเฮ้ยได้ว่ะทุกคนมันได้มันได้มันได้มานี่มานี่มานี่ เออเข้ามาเข้ามาเข้ามา มาปะ เฮ้ยมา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 เอาเฮ้ย เอา คืออะไรคือพวกคืออย่าเฮ้ยคือพวกมันมาไวจังวะทุกคนคือเราช้าไปหรอ เออใช่เราช้าไปอ่ะแล้วคือตอนนี้นะคะหนาวหัวใจก็ไปแล้วด้วยอ่ะไม่นะ ออกไปอย่ามาตามฉันฉันรำคาญพวกแกจะตายอยู่แล้วเนี่ยไอ้นี่ด้วยออกไปเอ้ยอย่ามายุ่งกับฉัน เออนี่แน่ ไม่รอช้าแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย ฉันรอมามากพอแล้ว โอ้โอ้โอ้ยังดีนะที่เขาเนี่ยไม่เข้ามาห้ามเรานะคะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ถ่ายรูปนะคะไว้ด้วยนะคะซึ่งถึงต่อให้เขาเห็นเนี่ยเขาก็ไม่มีหลักฐานอยู่ดีนะคะทุกคน ยังไงเราก็รอดค่ะปอเชื่อเลยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เอ่อทำลายหลักฐานก็ตามนะคะโห ตอนนี้นะคะก็มีคนเนี่ยเจอศพเต็มเลยนะคะงั้นเราต้องรีบเอาของนะคะไปทิ้งก่อนแล้วกันเนาะส่วนกรรไกรเนี่ยคือเราอะต้องเอาไปล้างน้ำนะคะถึงจะชัวร์นะคะเพื่อนๆ เอาล่ะแล้วก็ล้างเลยค่ะทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยงานนี้เนี่ยก็ถือว่ายากอยู่นะคะแล้วก็เราจะเอากรรไกรนะคะไปเผาทิ้งด้วยนะคะเฮ้ยรำคาญน่ะไอ้นี่เดี๋ยวนะเมื่อกี้แกเห็นไม่ใช่หรอว่าฉันฆ่าใครอ่ะเฮ้ยหรือว่าแกจะช่วยฉันปิดปากเลยจ๊ะหืม ก็ดีนะถ้าเกิดว่าแกเนี่ยช่วยฉันนะเพื่อนปึ๊กแล้วก็กดเผาเลยค่ะแค่นี้เท่านั้นเฮ้ยเลิกตามมาได้ปะเฮ้ยไอพวกซาแซงปะเนี่ยทุกคนใช่แน่ๆเลยอะไอพวกเนี้ยทีนี้นะคะปอจะมาเร่งเวลาค่ะเพื่อรอให้ตำรวจมานะคะอยากรู้ว่าซูมิยะจะรอดหรือเปล่านะคะเพราะว่าเราเนี่ยลงมือนะคะต่อหน้าเพื่อนๆเลยนะคะวู้ตำรวจมาแล้ว เอ้ย พบคนตุย แต่ว่าไร้หลักฐานแต่ทีเนี้ย มันมีคนเห็นค่ะ แต่ว่าก็ไร้หลักฐานเช่นกันนะคะทำให้ตัวเราอะรอดไปได้ค่ะทุกคน โทษทางรุ่นพี่ไม่เป็นไรนะคะ มีฉันอยู่ทั้งคนน่ะ โอ้โห สุดยอด สมน้ำหน้า รุ่นพี่อะมันเจ้าชู้ค่ะ เอาล่ะทุกคนเรากลับมาถึงห้องอย่างปลอดภัยนะคะเป็นยังไงบ้างคะ สำหรับภารกิจกำจัดหนามหัวใจคนที่สองเนี่ยถือว่ายากปะบอกว่าก็ยากอยู่นะคะ คือเราเนี่ยจะต้องรีบลงมือแล้วก็รีบตัดสินใจนะคะ อย่ารอนานค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชอบกันนะคะ ฝากติดตามหนามหัวใจคนที่สามด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะยากแค่ไหนนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปของปอด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน